วยโว เฮ้ยพิมพ์เขียวออกแล้วผู้ชม เฮ้ยเรียบร้อย ได้พิมพ์เขียวมาแล้วครับโอเค
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดในสามโลกบริการครบจบทุกเกมราคากันเองแน่นอนแถมยังมีบริการบัตรเติมเกมไอเทมโค้ดเกมและก็ ไอ ดี เกมต่างๆอย่าลืมนะครับคิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กโทเกรนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE อีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วชมกระต่ายหมายฝันนะผู้ชมกลับมาแล้วหัวกระต่ายผู้ชมเป็นการกลับมาของ หัวกระต่ายผู้ชมก็เป็นของที่ไม่แรงผู้ชมแต่หลายคนน่าจะต้องการนะครับผู้ชมครับก็เป็นหัวที่ผมใส่มาตลอดเลยก็ได้กลับมาแล้วผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปลองสุ่มให้ดูผู้ชมแล้วก็กิจกรรมยังไงก็ว่าอีกทีแล้วก็คลิปเมื่อวานที่ผมบอกว่าผมจะแจกบัตรแกหน้านะครับก็ ผมจะประกาศรางวัลในคลิปนี้นะก็คืออย่ารอดูตอนท้ายคลิปนะครับผู้ชมเป็นขั้นตอนการแจกใบแก้หน้าให้กับคลิปเมื่อวานนี้สำหรับใครที่เม้นยูดีไว้ก็รอดูได้เลยผู้ชม นะครับก็ไปดูคลิปกันเลย โอเคผู้ชมครับก็กิจกรรมใหม่ที่เข้ามาผู้ชมนี่เลยจะเป็นทางตู้ อี โว ผู้ชมครับก็คืออยู่แค่เจ็ดวันเท่านั้นเป็นกิจกรรมในการสุ่มหาพิมพ์เขียวผู้ชมครับเพื่อเอามาแลกเป็นชุดกระต่ายผู้ชมนี่ก็คือชุดที่แพงที่สุดนะครับ จะเป็นชุดแนวสีดำแล้วก็ตากระต่ายจะเป็นไฟสีม่วงผู้ชมนี่ครับนี่ นี่คือหัวที่แพงที่สุดผู้ชมครับแต่ว่า หลักๆผมว่าไม่ค่อยสวยเสื้อมันสวยนะแต่ว่า ผมไม่ชอบสีของหัวผู้ชมผมก็เลย ไม่ได้เอาไว้ตอนนั้นแต่ว่า ชุดผู้หญิงของหัวเนี้ย หัวผู้หญิงสวยนะครับผู้ชมสำหรับเป็นกระต่ายตัวสีม่วงเนี่ย ชุดผู้หญิงค่อนข้างจะสวยกว่าชุดผู้ชายนะครับ แล้วก็กระต่ายอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเวอร์ชั่นตัวสีนี้ผู้ชมตาเป็นไฟนะครับก็จะเป็นเวอร์ชั่นสีเหลืองผู้ชมสีส้มมันแหละ นะครับก็จะเป็นระดับสองผู้ชม ก็สวยเหมือนกันนะครับผู้ชมแล้วก็หัวผู้หญิงชุดนี้ นี่นะครับ ชุดนี้มีเอฟเฟกต์นะเวลาสังหารศัตรูได้จะมีว่ารูปหัวกะโหลกขึ้นที่ข้างหลังผู้ชมไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจะเป็นเหมือนกันจะมีหัวกะโหลกขึ้น แล้วก็สีชมพูก็คือระดับล่างสุดผู้ชมถูกสุด ก็คือเป็นรุ่นที่ผมใช้อยู่ผู้ชมแต่ผมใช้เป็นตัวผู้ชายนะครับผู้ชมก็จะเป็นตัวนี้นี่คือหัวกระต่ายที่พี่ใส่ทุกวันนะผู้ชมก็จะเป็นหัวผู้ชายตัวนี้ผู้ชมซ่อนเกาะแล้วก็มีเอฟเฟกต์เมื่อสังหารเหมือนกันนะครับ เวลาสังหารก็จะขึ้นไฟสีม่วงนะผู้ชม ก็เดี๋ยวพี่จะมาลองสุ่มดูเผื่อได้พิมพ์เขียวพี่อยากได้ชุดผู้หญิงเก็บไว้นะครับผู้ชม ตอนนี้พี่มีหินห้าก้อนแล้วแล้วก็ต้องการพิมพ์เขียวหนึ่งอันผู้ชมจะมาดูกันว่ามันจะออกไหมนะครับก็ ลองไป พิมพ์เขียวหนึ่งอันขอให้ออกตาแรกกันเจมนะ เฮ้ยออกไหมโอ้โหข้าม เอาออกหิน พิมพ์เขียวเถอะ อยากได้พิมพ์เขียวได้หินผู้ชมครับ เฮ้ย อีกสักตาพิมพ์เขียวออกไหมเนี่ย โอ้ข้ามไปไกล โอ้ละข้ามไปนู้น หินนี่แล้วผู้ชมคือสุ่มพิมพ์เขียวได้หิน อะไรครับนี่ สุ่มสองรอบได้หินสองรอบผู้ชมอยากได้พิมพ์เขียวแต่ได้หินตลอดเลย โอ้โห จะข้ามไปหน่อยก็ไม่ได้มาออกตัวอีโว เฮ้ยพิมพ์เขียวออกแล้วผู้ชม เฮ้ยเรียบร้อย ได้พิมพ์เขียวมาแล้วครับโอเค และแล้วเราก็ได้ผู้ชมครับโอ้โหเราจะได้หินมาหลายก้อนผู้ชมครับเราก็ได้พิมพ์เขียวแล้วแล้วผมก็จะแลกเป็นตัวนี่ผู้ชม เรียบร้อยผู้ชมครับใช้พิมพ์เขียวหนึ่งอันแล้วก็หินสามก้อนนะครับในการแลกผู้ชมได้มาตัวผู้หญิงนะผู้ชม นี่ครบเซตผู้ชมได้มาแล้วนะครับก็ เดี๋ยวไปใส่ให้ดูผู้ชมครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาที่ผมก็อยากให้กลับมานานแล้วผู้ชมเพราะว่าผมก็ชอบชุดนี้มานานผู้ชมครับชอบมาก หลักๆก็คือว่า อันนี้เป็นชุด อันนี้ผู้ชมที่ผมแต่งเล่นๆผู้ชมครับอย่าไปสนใจนะครับนี่เออหัว ลืมถอดหน้ากาก แป๊บนึงนะผู้ชม นี่ผู้ชมหัวก็จะประมาณนี้ผู้ชมครับก็คือจะเป็นผมหน้าม้านะผู้ชมแล้วก็มีหน้ากากกระต่ายอยู่ที่หัวนะครับ ทรงผมจะเป็นสีชมพูออกม่วงนะผู้ชมอยู่ข้างนะผู้ชมครับนี่ก็จะเป็นชุดที่แบบว่า ชุดครบเซต นี่ ชุดครบเซตจะเป็นประมาณนี้ผู้ชมครับก็คือ จะมีเหมือน กระต่ายน้อยผู้ชมครับอยู่ที่เอวด้วยผู้ชมครับกระโปรงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือครบเซตผมว่าสวยอยู่นะหลักๆคือผมอยากได้ชุดนี้มานานแล้วผู้ชมแล้วผมก็ ดูแว่นก่อนนะครับนี่ ประมาณนี้ผู้ชมครับผมว่าสวยงามผู้ชมก็เป็นชุดที่ค่อนข้างจะสวยนะผู้ชมครับลายบนหน้าเราก็ นิดนึง นี่ผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผู้ชมสำหรับชุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดเป็นชุดที่ถูกที่สุดแบบที่ผมใส่ผู้ชมก็คือจะเป็นชุดนี้เลยก็คือว่าถูกสุดแล้วก็คือพิมพ์เขียวหนึ่งอันแล้วก็หินสามก้อนผู้ชมก็จะเป็นชุดกระต่ายนี้เนี่ยที่ผมใส่ประจำเลยก็เป็นหัวกระต่ายตัวนี้ผู้ชมแล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับ นี่ก็จะเป็นชุดที่อ่าขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วก็แพงสุดก็จะเป็นชุดนี้แต่สำหรับชุดนี้ถ้าเกิดใครจะเอาจริงผมแนะนำให้เอาเป็นชุดผู้หญิงนะครับผู้ชมว่าชุดผู้หญิงสวยกว่านะครับตรงส่วนหัว แต่ว่าในส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบสีแบบม่วงเท่าไหร่ผู้ชมครับคือว่าถ้าเป็นสีดำอ่ะมันอาจจะสวยอยู่แต่สีม่วงมันดูไม่ค่อยสวยผู้ชมครับ ประมาณนั้นนะผู้ชมก็กิจกรรมนี้จะมีเจ็ดวันนะครับใครอยากได้ก็อย่าลืมจัดกันเอานะผู้ชมครับ โอเคไปดูกิจกรรมแจกรางวัลกันดีกว่าผู้ชมครับไป อ่าโอเคคุณผู้ชมก็มาดูที่หน้าแจกรางวัลแล้วคุณผู้ชมก็คือนี่ก็คือคลิปที่ผมประกาศรางเอ้ยที่ผมบอกว่าจะแจกรางวัลไปเมื่อเช้าคุณผู้ชมคือคลิปนี้เมน ยู ดี ไว้นะผู้ชมครับคือแจกเพชรบวกหน้ากากยักษ์คุณผู้ชมก็คือจะเติมให้สี่สิบคุณผู้ชมก็คือแจกเพชรให้หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสองเม็ดคุณผู้ชมครับแล้วก็น้องก็จะได้หน้ากากยักษ์ไปด้วยคุณผู้ชมสำหรับคนที่เป็นผู้โชคดีผมเคลียร์คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับไม่มีคนฝัดนะครับมีคนเพมซ้ำอยู่ประมาณ สองสาม คนแต่ว่าก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับ ยังดีที่ไม่มีคนฝัดนะครับคุณผู้ชมปกติชอบมีคนฝัดข้อความ โอเคลืมเอาตัวส่งข้อความมาคุณผู้ชมนี่ ได้ตัวสุ่มมาละหนึ่งรางวัลนะผู้ชมครับส่วนถ้าใครอยากให้แจกมากกว่านี้ก็รอวันเสาร์ผู้ชมวันเสาร์ผมแจกประจำอยู่แล้วอันนี้แจกแค่หนึ่งรางวัลใครจะเป็นคนได้เอ่ยไปสองคอมเมนต์คนที่ได้คือ อ้าวภูมิผู้ชมครับ เอส ที ภูมินะผู้ชมเมื่อก่อนผมเคยใช้ชื่อแคนว่า แคนสารเตี้ยผู้ชมใช้คำว่า เอส ที อันนี้คือเป็นลูกแคนเก่าผู้ชมครับ แล้วแล้วเขาก็ได้ไปผู้ชมครับในค่ำคืนนี้นะครับ อ่ะนี่ผู้ชม เอช เจ ผู้ชมแสดงว่าตอนนี้อยู่แคนสายแจกแน่นอนผู้ชมครับนี่ ก็เป็นคนที่ได้รางวัลผู้ชมครับเว็บขั้นเทพก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมผู้ชมครับก็ล็อกอิน ผ่าน Facebook ผู้ชมครับเพราะว่าล็อกอินผ่านระบบตรงนั้นใช้ไม่ได้ผมก็ล็อกอินผ่าน Facebook เอาผู้ชมแล้วก็ หน้าตาเว็บก็จะเป็นโฉมใหม่ผู้ชมแต่ว่ายังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องห่วงนะครับนี่แล้วก็ซื้อบัตรเกน่าสองใบ นี่ ซื้อแล้วผู้ชม แล้วก็ไปดูตอนนี้คือมันจะแยกกันผู้ชมระหว่างกล่องข้อความกล่องจดหมายอ่ะกับกล่องบัตรเติมเงินมันจะแยกกันนะครับคือถ้าเกิดซื้อเป็นโค้ดอ่ะมันจะไปอยู่ที่กล่องจดหมายแต่ถ้าเกิดเราซื้อบัตรเติมเงินแหละบัตรเติมเกมชมมันจะอยู่ที่กล่องบัตรเติมเกมนะครับให้ไปกดที่กล่องนะครับ นี่ แล้วก็มากดที่กล่องบัตรเติมเกมชมเนี่ยแล้วก็ดูเลขบัตร นี่ครับเลขบัตรก็จะขึ้นมาเราก็ก๊อปไปวางได้เลยนะครับผู้ชม นี่ หนึ่งใบอ้าว คัดลอกผิดแน่เลย อ๋อ ผิดอันนะผู้ชมนึกว่าทำไมบัตรถูกใช้ไปแล้วอันนี้ครับผู้ชมอยู่อันกลางผมไปคัดลอกอันบน ก็ว่าทำไมมันขึ้นบัตรถูกใช้ไปแล้วอ๋อเข้าผิดอันนะผู้ชมเกือบไปแล้ว เกือบงงแล้วว่าทำไมใช้ไม่ได้นี่ โอเคผู้ชม คัดลอกผิดบรรทัดนะครับ เรียบร้อยผู้ชมผมก็เติมให้แล้วนะครับเป็นบัตรแกน่าสองใบผู้ชมมูลค่า หกสิบแปดเพชรผู้ชมครับสองใบก็ ร้อย สามสิบ ร้อยสามสิบ เท่าไหร่วะ ร้อยสามสิบหกเพชรท่านผู้ชมครับก็ประมาณนั้นท่านผู้ชมครับก็เติมให้เรียบร้อยท่านผู้ชมครับถ้าเกิดใครอยากได้เพชรฟรีอยากร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้ก็ มีกิจกรรมแจกเพชรทุกวันเสาร์ท่านผู้ชมสามารถติดตามไปได้ท่านผู้ชมแล้วรอดูกิจกรรมวันเสาร์ได้นะครับและนี่ก็คือเว็บขั้นเทพโฉมใหม่ท่านผู้ชมครับสามารถกดได้ที่ลิงก์ได้ล่างคลิปได้เลยท่านผู้ชมครับเป็นเว็บขั้นเทพแน่นอนท่านผู้ชมครับรับรองว่าเติมได้ไม่โกงไม่เกียรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมและเติมได้ทุกเกมด้วยนะครับ ก็ไปละ ฝากไว้แค่นี้ท่านผู้ชมครับดึกแล้วท่านผู้ชมครับนอนด้วยท่านผู้ชมครับแล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ว่าไปดีกว่าท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย